อนคุณเต้ย
มาเรื่องรายการก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะลืมเขาอีกนะฮะเขาฝากมา
อืม
แจ้งคนที่ชอบดูรายการแข่งขันทำอาหาร เขาจะปิดซีซั่นอยู่แล้วรอบ final แล้วนะครับสำหรับการเปิดสมรภูมิอาหารไทยครั้งยิ่งใหญ่การแข่งขันรอบสุดท้ายรอบ final เลย ที่จะไปยกระดับเชฟไทยให้ก้าวสู่การเป็นเชฟในระดับสากลสำหรับรายการ Chef Fest Thailand นะครับ ซึ่งวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวานี้นะครับ
บอย
เทปที่ออกอากาศเนี่ยเขาบอกเลยว่ารับรองดุเดือดแน่ ๆ เพราะจะมีเพียงเชฟหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นแชมป์ Chef Fest Thailand นอกจากจะมาลุ้นเชียร์กันแบบสดๆ แล้วภายในงานเนี่ยก็จะมีอีเวนต์เทศกาลอาหารสุดยิ่งใหญ่อลังการด้วย เขาบอกว่าใครสายกินต้องไม่พลาดนะครับ จะมีการออกร้านจากเชฟผู้เข้าแข่งขัน
ฉันจี
มีแข่งขันเชฟชุมชน เชฟร้านค้า ท่ามกลางบรรยากาศที่unseen สุดๆ นะครับ เขาบอกว่ามีฟรีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังอีกมากมายเลย
อันนี้อี พี สุดท้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ นี่เลยนี่เขาจะจัดขึ้นนะฮะเขาบอกว่าใครที่ไม่ได้ไปก็รอลุ้นหน้าจอช่อง สาม กันได้นะครับ แบบสดๆ เลยวันอาทิตย์ สี่ โมงเย็นนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ สี่ โมงเย็นทางช่อง สาม กด สามสิบสาม การแข่งขันเชฟชนะเลิศทั้ง ห้า ภาคนะครับ ก็มีเชฟจี เชฟห้าง เชฟภูมิ เชฟ ปิ๊ก แล้วก็เชฟหลุยนะฮะ นี่เขาบอกเธอทำเหมือนแบบ Unseen Thailand เลยนะ เขาจะจัดขึ้นที่หาดจอมทองจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็มีแบบสดๆด้วยใครไปร่วมงานที่นั่นก็จะได้แบบเจอบรรยากาศแบบ real time เลย นะฮะ มีเทศกาลอาหารอะไรต่อมีอะไรด้วย
คือเทปสุดท้ายเขาจะถ่ายทอดสด
เขากึ่ง เออ กันแบบสดๆ วันอาทิตย์นี้สี่โมงเย็น
อืม
ทำเป็นกึ่งนะเธอ แล้วก็มีงานที่นั่นด้วย เออ
อ๋อ
กึ่งสด
ก็ไปชมภาพไปไปเที่ยวกันได้ด้วยใช่ไหมแล้วติดตามทางหน้าจอด้วย
มันต้องแบบมันเป็นโอ้โหเธอดูดีแบบ มันต้องเป็นอะไรที่แบบน่ากินและอากาศช่วงนี้นึกออกปะ
ไม่รายการเขาถ่ายภาพสวยนะ ฉันเห็นภาพสวยและน่ากินมากๆนะฮะสำหรับรายการนี้
เออ อากาศช่วงนี้คืออากาศดีด้วยอ่ะ
Chef Fest Thailand นะฮะ
Chef Fest Thailand วันอาทิตย์นี้สี่โมงเย็นทางช่อง สาม กด สามสิบสาม นะครับ ตอนจบแล้วชิงแชมป์แล้ว ใครจะได้เป็นเชฟอันดับหนึ่งนะครับ ของรายการประจำซีซั่นแรก